บรรยากาศการเดินทางมากางเต็นท์ที่ชะอมแก่งคอยสระบุรีแบบ walk in กันนะคะ วันนี้เราออกเดินทางกันตั้งแต่ 9 โมงเช้ากันเลยทีเดียว เพราะวันนี้เป็นวันหยุดยาวของเพื่อนๆหลายๆคน และเราก็กลัวว่าลานกางเต็นท์ที่เราตั้งใจจะมากางอะนะคะ มันจะเต็มขนาดมาถึงเร็วนะคะ เป็นอย่างที่คาดเลยลานกางเต็นท์ที่เราจะไปเต็มจริงๆค่ะเพื่อนๆ เราวนหาลานกางเต็นท์อยู่เกือบชั่วโมงเลยค่ะ ถึงจะได้ลานนี้ เราได้กางโซนติดน้ำตกเลยนะคะ เพราะว่าส่วนมากเขากางกันอีกฝั่งค่ะ แต่ว่าเราได้มากางฝั่งบ้านพักค่ะ ตรงธารน้ำหน้าที่พักสามารถเล่นน้ำได้เลยค่ะ เด็กๆชอบมากเลย พอกางเต็นท์เสร็จนะคะ สิ่งแรกที่จะทำเลยก็คือหาของกินค่ะ
มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากส้มตำค่ะ
ฝั่งพ่อครัวก็จะมีย่างกุ้งและก็ปลาหมึกให้เด็กๆกันค่ะ บรรยากาศหน้าเต็นท์เราคือวิวดีมากค่ะตำส้มตำไปด้วยฟังเสียงน้ำไหลไปด้วย มันก็เข้ากันไปอีกแบบนะคะ ส่วนห้องน้ำของที่นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ฝั่งเราก็จะมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆ ไม่ไกลไม่น่ากลัวค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศลานกางเต็นท์ของที่นี่ค่ะ บรรยากาศของที่นี่คือดี เพราะว่าฝนตกมองไปทางไหนก็เขียวชุ่มไปหมดเลยค่ะ มันอาจจะเชอะแฉะสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ แต่สำหรับเราเราชอบอะไรที่มันเขียวๆค่ะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาลานกางเต็นท์แถวชะอมกันอยู่นะคะ แนะนำลานนี้เลยค่ะเขาบอกเลยว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ค่าสปอนเซอร์แม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ เราไปพักกันเองแล้วเห็นมันสวยก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆค่ะ ที่เล่ามาทั้งหมดคือลืมชื่อลาน